สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะ พามาโชว์ ชุด พี ซี ชุดใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งจัดมาเมื่อ ตะกี้นี้เลยครับ วันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมได้ปล่อย พี ซี ผมไปแล้วนี่โบเบแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีเล่นแล้ว นะฮะ ตอนนี้ก็เลยไปจัดมาใหม่ครับ ซึ่งสเปคก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมมากมายอะไรเท่าไหร่ ก็ดีกว่าเดิมประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ไม่เกินนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเราไปจัดชุดไหนมานะฮะ อ่ะฮะวันนี้ผมไปจัดมาที่ I have ซี พี ยู สาขาบางแสนนะครับ ยอดรวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ บาทนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะทีละกล่องเลยครับ ไป Power Supply ครับ Corsair อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ อี สีขาวนะครับ สีขาว อ่า กล่องต่อมาครับ เป็นเมนบอร์ด Aorus เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ Aorus Elite Wi-Fi เจ็ด ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะ อ่า กล่องต่อมาครับ ชุดน้ำครับ เป็น Forsen Warframe สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี สีขาวเหมือนกันนะฮะ รุ่นนี้มีจอนะ อ่า มีจอบอกสถานะนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าทำไมผมถึงจัดชุดพวกนี้มานะครับ รอบนี้เป็นธีมสีขาวนะฮะ แล้วก็ ที่ขาดไปได้เลยครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ของ Inno ทรี ดี สีขาวเช่นเดียวกันนะครับ เอ็กซ์ สาม โอ ซี White นะฮะ ตัวนี้เป็น ตัว เหมือนจะตัวเล็กหน่อยนะ ขนาดประมาณ สองสล็อตครึ่งนะครับ อืม ซี พี ยู เป็นอะไร โอ้ยอยู่ไหนฮะกล่อง ซี พี ยู ผม ขอแกะดูก่อนนะ อ๋อ อยู่นี่นี่นี่ โอ้โห นี่ตัวแรงตัวแรงครับ Ryzen เจ็ด เก้าพันแปด เอ็กซ์ สาม ดี นะครับ นี่ครับ แปด core สิบหก thread เขาบอกเล่นเกมดีที่สุดในโลกเลยนะ ตอนแรกก็จะไม่ได้เอาตัวนี้นะ เอาไปเอามาก็ดัน หักห้ามใจไม่ได้ เดี๋ยวต้องจัดมาครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู ครับ เป็นตัว ดับเบิลยู ดี Blue สอง เท นะฮะ อ่า read read ห้าพัน write ห้าพัน ใช่ไหม ตัวเนี้ย เนี่ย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  โดยประมาณ โดยประมาณ นะฮะ มีอะไรอีกครับ หมดยังเอ่ย อึ๊บ เหลืออะไรมั่ง ตัวแรมเป็น Predator Veta ทู ดี ดี อาร์ ห้า อ่าตัวสีเงินนะมันออกสีบอลๆนะ อ่าฮะบัตหกพัน อ่าอันนี้ขนาดสามสิบสองกิกนะครับ แล้วก็มี Windows แท้นะครับ Windows สิบเอ็ด แท้ Windows Home นะฮะ อันนี้ราคา สี่พัน กว่าบาทนะนี่ สี่พันหกร้อย นะถ้าจำไม่ผิด มีเสื้อนะเราได้มาหลายตัวแล้วทั้งสีขาวสีดำนะผมซื้อเป็นชุดที่สามแล้วนะที่ I have ข้าวสารครึ่งโลนะครับ ดูซิมีอะไรอีก อ๋อมี Wi-Fi Wi-Fi ให้นะครับเป็น Wireless อันนี้ก็พอใช้ได้นะไม่ได้ รับส่งสัญญาณอะไรแรงมากเท่าไหร่ อ่ะ ส่วนเคสนะครับ ผมจัดเป็นตัวเคส Gigabyte อ่า สี่ห้าร้อย Panoramic Stealth i นะครับสีขาวเหมือนกันนะเดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับสักครู่แล้วกัน หลังจากเรา unpack กันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวเป็นๆของมันแล้วกันว่าหน้าตามันจะสวยขนาดไหนครับ นี่ครับ โอ้โห ขาวจั๊ว ได้ดูรอบๆเลยครับเนี่ย สีขาวทั้งหมดเลยครับการ์ดจอ เมนบอร์ดเคสแรม ชุดน้ำนะฮะสีขาวหมดเลย เคส Gigabyte สี่ห้าร้อย พี Panoramic Stealth i ครับ ฮะ ลอกกันเห็นเห็นไปเลยครับนี่ โอ้โห ทั้งเสียงทั้งกลิ่นครับ อุ้ยไฟฟ้าสถิตแม่ ปุ๊บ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 เฮ้ย เดี๋ยวลอกใหม่ลอกใหม่ อยู่ไหนอยู่ไหน อ่าเจอละเจอละ อ่าลอกเลยครับ อืม เป็นไงครับนี่ขนาด เรายังไม่ได้เปิดฝาเคสนะเดี๋ยวขอเปิดฝาเคสดูก่อนนะสักครู่นะครับ ตอนนี้เราเปิดฝาเคสออกแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับสีขาวๆนะฮะ จริงๆมันขาวคนละแบบนะไอ้ขาวการ์ดจอกับขาวเคสเนี่ย ผมชอบขาวการ์ดจอนะมันออกขาวแบบขาวมุกอะ อ่าขาวแบบ ออกเหลืองๆหน่อยๆขาวครีมครีม อันนี้มันจะออกขาวกระดาษนะขาวของตัวเคสเนี่ย ขาวกระดาษ เอ สี่ เลย แล้วก็ตัวเมนบอร์ดก็จะออกขาว ขาวหม่นๆนะ อ่าดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนชุดน้ำสามตอนนี้ก็จะมีตัวล็อก สาย สายยางมาด้วยนะ เออมันดูเป็นระเบียบดีนะครับ การ์ดจอไม่ใหญ่นะประมาณสองสล็อตครึ่งครับของ Inno ทรี ดี สามพัดลมนะตัวเล็ก ตัวเล็กกว่าที่ผมเคยใช้ ตัว Gigabyte Gamer เยอะเลยอะตัวตัวนั้นอะสี่สล็อตนะฮะหนึ่งสองสามสี่ถึงนี่เลยอะ ตัวนี้แค่สองสล็อตครึ่งเอง อืม สายไฟไม่ใช่เป็นสายถักนะ แต่ทำลายเหมือน เหมือนสายถักนะแต่จริงๆมันเป็นลายของ ของผิวสายไฟนะมันไม่ใช่เป็นสายถักนะ อ่า แล้วก็ดีตรงที่มันมีหวีนี่ล็อกตรงนี้หน่อย อ่าแรม Predator ก็สวยดีนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องแกะ ตัวการ์ดจอออกเพื่อที่จะใส่ เอ็ม ดอท ทู เพิ่มไปนะครับผมลืมเอาไปด้วยไงไม่งั้นให้เขาใส่มาละ อืมเป็นไงครับสวยไหม อ่า จะบอกว่าเคสตัวเนี้ยกับชุดเนี้ยที่มันเป็นสีขาวเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจเอาสีขาวเลยนะวันนี้ ผมดูไปเป็นสีดำ สีดำหมดเลยอ่ะเพราะไม่อยากทำความสะอาดเลยไง เพราะเวลาที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะ ฝุ่นมันจะมาติดตรงพัดลมอ่ะ แล้วมันจะเป็นคราบฝุ่นเห็นได้ชัดไง ก็เลยอยากได้สีดำ ประเด็นคือไปที่ร้านแล้วมัน ไม่มีการ์ดจอ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ที่เป็นสีดำของ Inno ทรี ดี เนี่ย มันมียี่ห้ออื่นที่มันแพงกว่า ผมก็เลย เอาการ์ดจอที่ร้านเป็นหลัก แล้วก็ จัดโทนสีขาวตามการ์ดจอไปครับ เมนบอร์ดตัวนี้ก็ไม่ได้ดูไว้เลยครับผมดูเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ ตัว เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ ไป กลับได้มาเป็น เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ ก็โอเค มันยังอยู่ในงบอยู่ผมตั้งงบไว้ประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่น เก้าหมื่นสอง โดยประมาณเนี่ย อืม แต่ทะลุมาเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพัน เพราะว่า มันไปบวกกับไอ้ ค่า Windows อีกเนาะอีกประมาณ สี่พันแปดร้อย ตอนแรกผมจะติดพัดลม reverse ตรงนี้ด้วยแหละ เฮ้ยดูแล้วมันก็ สวยแล้วแหละผมกลัวมันจะรกไปเพราะพัดลมนี้มันก็มีอยู่แล้วนะ ก็เลยเอาประมาณนี้ครับโอเคครับ ก็เรียบร้อยครับวันนี้วันเดียว นะฮะ ของเพิ่งขายได้ไปเมื่อคืน ของเก่านะฮะ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super กับ ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เอฟ ก็ ขายให้คนที่เขาเคยซื้อผมประจำอะนะ น้องที่อยู่ชลบุรีนี่แหละก็เลย เรียกเขามาดู ตอนแรกส่งรูปไปให้เขาตีราคา พอเขาตีราคาได้ก็ ราคานี้โอเคตามนั้นเลยครับ อยากจะบอกว่าขายไปเท่าไหร่ใช่ไหม ชุดนั้นขายไปไม่แพง สี่หมื่นครับ สี่หมื่นแล้วก็เพิ่มตังค์อีกประมาณ ห้าหมื่นนี่แหละ ถึงได้ชุดนี้มา ถามว่าจะอยู่กับผมได้นานไหมชุดนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูก่อนครับเพราะว่า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ผม ผมว่ามันเกินความจำเป็นไป ผมอยากดูประสิทธิภาพของ ห้าศูนย์แปดศูนย์ Super ที่กำลังจะออกมาหลังปีใหม่เนี่ย อ่ะอีกประมาณสัก ผมเดานะเปิดตัวน่าจะประมาณมกราถึงกุมภากว่าจะได้ขายถึงมือผู้บริโภคก็น่าจะมีสงกรานต์ปีหน้า นั่นหมายความว่าจากนี้ไปอีกประมาณ เกือบเกือบแปดเก้าเดือนนั่นแหละ ถึงจะได้เห็นนะผมว่านะ หรืออย่างเร็วสุดก็ประมาณกุมภา อ่ากุมภาก็ อันนี้เดือนแปดแล้วใช่ไหมสี่อีกหกเดือนนะ ต้องมีหกเดือนแน่นอนอย่างน้อยๆเราถึงจะได้เห็น 5080 Super นะ อ่ารอไม่ได้ครับ มันเสี้ยนเหลือเกิน โอ้โห แต่อย่างน้อยเราได้ ซี พี ยู ที่เล่นเกมแรงที่สุดในโลกมาแล้วอ่า Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี นะ ตอนแรกผมจะเอา ไอ เก้า เอ้ยโทษที จะแรกจะเอา ยู เก้า สองแปดห้า เค เพราะว่ามันเอามาเล่น stream ด้วยไง เออ คราวนี้เอาไปเอามาน้องมันบอกว่าน้องที่ร้านบอกพี่ถ้าพี่เล่นเกมมันต้องอย่างนี้ ต้องตัวนี้มัน stream ไหวอยู่ อ่า เพราะมันแรงอยู่แล้วไง อ่า เพราะ ยู เก้า มันเอาไว้ทำงานด้วยอะไรด้วย ผม ผมว่ามันก็เกินความจำเป็นอีก เออ ผมก็ไม่ได้ได้ทำงานอะไรขนาดนั้น เล่นเกมอย่างเดียวไง ก็เลยต้องเชื่อน้องมัน อ่า เดี๋ยวลองดูว่ามันจะไหวไม่ไหว จะ work ไม่ work อ่า แต่ถามว่าไอ้ตัวเก่ามันแรงไหมมันก็แรงอยู่แล้วนะ หาเรื่องเปลี่ยนไง เออ หาเหตุผลมาเปลี่ยน หาเหตุผลมา support ไปเรื่อยเปื่อย เออ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ